สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อออกัสพาไปเที่ยวนะคะสามคน อันนี้ซาเล้งข้างหน้านะไม่ใช่ข้างๆเหมือนของป้าถอนค่ะด้วย ไปไปกัน <laughs> พอลงมา พอออกัสกลัวค่อยขับไม่เป็นก็เลยไปส่ง มันขับยากกว่ากันเนาะ แต่ละคันขับไม่คือกันเลยเนาะ <laughs> อันนี้ไปรอที่ ป่าช้าเนาะคะเนาะบ้านเราไม่บ้านเฮาบ่มีเมนนะคะ ก็ต้องไปที่ป่าช้ากัน อันนี้ก็ต้องเดินที่เรามาลำกันนะคะ เป็นสะพาน นี่เอาน้ำไปก่อน ทีมพระโลอยู่ตรงวัดนะ เดี๋ยวเราไปก่อน <laughs> ดูบรรยากาศรอบๆป่ายาง อากาศร่มรื่นเย็นค่ะบ่ค่อยร้อนแห้งปะปานกลางนะคะนะ พอก็จะขับอยู่ข้างหน้านี่ว่ามันสิเป็นจังใด อันนี้สิเป็นทางวัดภูผาแอกของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ มันนี่ยังว่าบ่ค่อยฮ้อนปานใดนะเอาพาเข้านี่บอกหัวหน้า
ทางนี้มันทางมันดีกว่าครับ
ทางนี้มีป่าอย่างกว้างนะ ค่ะ ผ่านรอๆไปเรื่อยๆ มันไม่ค่อยมีหลุมไงข้างในนี่แต่ข้างนอกนะมันมีหลุม โอ้โห อยากไปด้วยอยากไปด้วยนู่นวิ่งนำหน้าแล้ว <laughs> คนงาน ไปไหนก็อยากไปด้วย รถคอยนี่ยางแบนบ่ได้สูบขี่จนแบบ <laughs> มันไปบ่เป็นเออตู้ยังอะไรอัน ไปอันนั้นมันน่ะ เฮาก็ขี่ละขี่ไงเฮาไม่ได้เบิ่งแต่หมอกก็เฮาไม่ได้เบิ่ง ใส่เกียร์อะไรนี่ เกียร์สองบอก
จะไว้
ข้างหน้ากับข้างๆนี่อันไหนขับง่ายกว่ากัน
ข้างครับ
เนาะก็ยังว่าข่อยสิพาเลยตูนลงมองได้เด้
ถ้าหนักเรา
มันก็ไม่ค่อยไปเนาะ
เรา เรา จะอันนี้ขาจะแขนนะเก่งแขนเลยครับ
เออแม่นความ
แขนไม่
หนักไหมค่อยนี่
ถ้าแขนไม่แข็งอ่ะเดี๋ยวก็ลงข้างๆแล้ว
ปวด อืมแมน ค่อยน่าจะนั่งข้างหลังเนาะ ให้ประตูนั่งข้างหน้า มันเบิดแหง <laughs> มันเบิดแหงเลยนี้
หกสิบเจ็ดกิโลคุณเด้
โอ้ หกสิบเจ็ด
อ
พอดีร้อยกว่าของเฮานะโนสี่สิบหก <laughs> ร้อยสิบ ข้างหลังอีกเจ้าจากโล
โล
เจ้าหนักกิโล โอ้ พอดีร้อยเจ็ดสิบพอดี
น้ำมีเด้แก้วอีเด้
อ๋อตันพอดีเลย เอาทำไมต้องเอามาตั้งตรงนี้ล่ะน้ำน่ะ
มาตั้งตรงนี้ละ
ใช่หรอ
ตั้งแล้วก็มาตั้ง
เออบรรลัยังระยายลงไปพุ้น
พ่อก็เคยตั้งแต่ตรงโน้นอ๋อจัดเมนจัดใหม่เอ้า
ตั้งนี่ละ
น้ำหยาดเราเดี๋ยวเราหิ้วลงไปก็ได้
นะ
เดี๋ยวเรายกลงไป
อ่ะอ่ะพอพอพอแค่นี้ละ
ค่ะถึงแล้วนะคะ ขอบคุณพ่ออากาศนะคะ มาถึงแล้วน้ำเขาตั้งข้างบนนะเดี๋ยวเราเอาลงไปข้างล่างเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ